วันนี้ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็อธิษฐานขอ พระเจ้าได้ปกป้องพวกเรา โดยเฉพาะในช่วงนี้จากโรคภัย และอวยพรพวกเราให้มีสุขภาพที่แข็งแรง มีจิตใจที่เต็มไปด้วยความสุข และสิ่งที่สำคัญคือความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าอย่างสนิทสนม วันนี้วันพฤหัสที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ เรามาศึกษาพระธรรมเอสราในบทที่ 3 กับบทที่ 4 นะครับ เรา ทราบดีแล้วก็เป็นเรื่องราวเหตุการณ์หลังจากที่พวกยิวได้อพยพกลับมาจากบาบิโลน หลังจากเป็นเชลย 70 ปีนั้น จุดประสงค์ที่ เขากลับมานั้นก็คือเพื่อสร้างชาติและสร้างพระวิหารของเขา ตามที่พระเจ้าได้ทรง สัญญาผ่านทางผู้เผยพระวจนะนั้นได้สำเร็จนะครับหัวข้อวันนี้ผมใช้คำว่าการสร้างพระวิหารหลังที่สอง หลังแรก ของโซโลมอนถูกทำลาย เพราะเขาไม่เชื่อฟัง อันนี้เป็นหลังที่สองที่เขากลับมาประเทศ หลังจากที่เขาถูกลงโทษ เพราะเขาเองได้ปฏิเสธพระเจ้า นั้นการสร้างวิหารหลังที่สองนั้นเราได้เห็น มีทั้งหมด 5 ข้อคิดด้วยกัน ข้อคิดประการที่ 1 เขาเริ่มด้วยการรื้อฟื้นแท่นบูชาของพระเจ้าอยู่ในบทที่ 3 ข้อ 2 ถึงข้อ 3 พระคัมภีร์บอกว่าเขาได้สร้างแท่นบูชาของพระเจ้า นะครับเพื่อ ถวายเครื่องเผาบูชาทั้งตัว นะสิ่งแรกเลย ในการเริ่ม ต้น การสร้างวิหารหรือสร้างคริสตจักร หรือสร้างชีวิตของพวกเราซึ่งเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์เรา จะต้อง นะครับ ให้ความสำคัญของแท่นบูชาทำไมเพราะแท่นบูชา นั้นเป็นภาพเล็งถึง ความสัมพันธภาพของเรากับพระเจ้า พี่น้องการ นะครับ สร้างคริสตจักร หรือวิหาร นั้นจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะ ให้พวกเราคริสเตียน ที่จะมีความสัมพันธ์ นะสนิทสนมกับพระเจ้าทั้งทางด้านส่วนตัวและกับในลักษณะภาพรวม กับพี่น้องนะ การที่เราจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้จะต้องมีเครื่อง ถวายบูชาผ่านทางเครื่องเผาบูชาหรือสัตว์ที่จะต้องถูกฆ่า แต่ในปัจจุบันนี้เราไม่จำเป็น ต้องฆ่าสัตว์ เพื่อลบล้างบาป ที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นเรากับพระเจ้า แต่ เรามีพระเยซูตายเพียงครั้งเดียวเพื่อรับโทษบาปของพวกเราหรืออีกนัยยะหนึ่งบอกกับพวกเราว่าพระเยซูคริสต์เป็น คนกลางหรือเป็นสื่อที่จะทำให้เรา สามารถที่จะเข้าไป กลับไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า สิ่งแรกที่พวกยิวเขากลับและทำคือแท่นบูชา กำลังบอกพวกเราได้เห็นว่า ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเป็นหัวใจ สูงสุด ในชีวิตของการเป็นคริสเตียนของพวกเรา ประการที่สองครับเขารื้อฟื้นเทศกาลของพระเจ้าจริงๆมีเทศกาล งานเฉลิมรื่นเริงหลายเทศกาลด้วยกันแต่เทศกาลที่พระคัมภีร์พูดถึงในบทที่3ข้อ4นี้ก็คือเทศกาลอยู่เพิงเพื่อรำลึกถึงการที่พวกเขาเองต้องอพยพออกจากอียิปต์และมาอยู่ตั้งสร้างเพิงอาศัยเดินทางในถิ่นทุรกันดารให้เขารำลึกถึง การที่พระเจ้าทรงนำทรงเลี้ยงดูเขาตลอด ช่วง40ปีที่เขาพักอยู่ในเพิง เทศกาล อื่นๆเช่นเดียวกัน ผมคงจะไม่พูดในรายละเอียด3ครับ รื้อฟื้นรากฐานพระวิหารของพระเจ้า อยู่ในบทที่3ข้อ7กับข้อที่11บอกว่ารากฐานของพระนิเวศของพระยาเวห์เสร็จแล้ว การจะละสร้างคริสตจักรหรือสร้างวิหาร เราต้องมีรากนั้น ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ของตัวตึก ที่จะทำให้ตัวตึกคิดถึงความมั่นคง อะไรคือรากฐาน ของคริสตจักรอะไรคือรากฐานของชีวิตของการเป็นคริสเตียนของพวกเราซึ่งเรา เป็นวิหารของพระเจ้า รากฐาน ของคริสตจักรนั้นก็คือความเชื่อในพระเยซูคริสต์ จำได้ไหมครับที่เปโตรพูดบอกว่าพระองค์คือพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงดำรงพระชนอยู่และพระเยซูบอกว่า เปโตรบุตร โยนาเอ๋ย บนรากฐานนี้เราได้สร้างคริสตจักรของเราขึ้นซึ่งพลังแห่งความตายจะมีชัยอยู่เหนือคริสตจักรก็หาไม่ เพราะฉะนั้นรากฐานในชีวิตของพวกเราคริสเตียนที่เราวางและเชื่ออยู่ รวมทั้งรากฐานของคริสตจักรที่สร้างขึ้น บนคำสอนที่ ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระคริสต์และพระบุตรของพระเจ้าและ มีรากฐานไม่มีรากฐานอื่นใดที่เราจะสร้างขึ้น ในชีวิตคริสเตียนของพวกเรา พระเยซูเป็นหัวใจที่เราเองจะสร้างชีวิตของพวกเราขึ้น ในคริสตจักรของพระเจ้า พระเยซูและคำสอนเรื่องของพระองค์ ถือว่าเป็นหัวใจและเป็นรากฐาน ที่คริสตจักรเชื่อ ที่คริสตจักรวาง และสร้างขึ้น และพัฒนาและเติบโตขึ้น ข้อคิดประการที่4ครับเขารื้อฟื้นระบบปุโรหิตของพระเจ้า อยู่ในบทที่3ข้อที่9ถึงข้อที่10นะครับเขาก็เรียกรวบรวมปุโรหิตที่พระเจ้าเจิมเชื้อสายของอาโรนเข้ามา ทั้งปุโรหิตและคนเลวีเข้ามาเพื่อใช้ดูแลงานของพระนิเวศของพระเจ้า ในพระนิเวศใน ต้องมีคนที่พระเจ้าเลือกไว้เฉพาะที่พระเจ้าแต่งตั้งในสมัยนั้นก็คือคนเลวี และอาโรนบุตรหลานของเขาแต่ในสมัยในยุคพระคัมภีร์ใหม่เราขอบคุณพระเจ้าเราไม่ต้องการปุโรหิตอีกต่อไปเพราะพวกเราคริสเตียนเป็นปุโรหิต เราเป็นปุโรหิตของพระเจ้าเป็นปุโรหิตที่บริสุทธิ์และเป็นปุโรหิตที่เราเองจะทำไมครับทำหน้าที่เป็นคนที่พระคัมภีร์ใช้ว่าดูแลงานในคริสตจักรของพระเจ้า พวกเราทุกคนเป็นปุโรหิต พวกเราทุกคน ที่จะมีส่วนร่วมในการรับใช้ ดูแล ปฏิบัติ พระเจ้าและพระนิเวศของพระองค์ คริสเตียน นะครับพวกเราเป็นปุโรหิต พระเจ้าประทานของประทานให้กับพวกเราความรู้ความสามารถให้กับพวกเราด้วยจุดประสงค์ เพื่อเราจะได้ใช้ความรู้ความสามารถนั้น ในการปฏิบัติ ดูแลงาน ในคริสตจักรของพระองค์และประการที่5ครับข้อคิดคือรื้อฟื้นระบบการนมัสการ นะพวกยิวกลับมานี่เขา เริ่ม นำเอาเครื่องดนตรีและเพลง มาร้อง และพระคัมภีร์นี้เนี่ยก็บอกว่าคนพงพันธุ์ ที่เป็นปุโรหิต เชื้อสายของอาสาฟ ที่พระเจ้าเลือกไว้เขาก็ใช้เครื่องดนตรีนั้นมา เล่นและถวายสรรเสริญพระยาเวห์ขณะที่เขาเองกำลังถวายเครื่องบูชา ในพระวิหารของพระเจ้าคริสตจักรนะครับการนมัสการถือว่าเป็น หัวใจอันหนึ่งที่สำคัญ นอกเหนือจากพระวจนะของพระเจ้าหรือคำเทศนา แล้วปัจจุบันนี้เรายอมรับว่าคริสตจักร มีจำนวนมากที่มีการนมัสการ แต่ว่า ไม่ได้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริง และยังมีการนมัสการพระเจ้า นะครับ ในรูปแบบที่ไม่ถูกต้อง ในพระคัมภีร์พูดถึงการรื้อฟื้นระบบการนมัสการเป็นภาพบอกให้กับพวกเราเห็นว่าคริสตจักรในปัจจุบันนี้ ผมใช้คำว่าบางคริสตจักรต้องการการ รื้อฟื้น การปรับปรุงการแก้ไข ระบบหรือวิธีการนมัสการ กับพระเจ้า ในวันอาทิตย์อย่างถูกต้อง นะ ประการสุดท้ายข้อที่6ครับศัตรูต่อการสร้างพระวิหารของพระเจ้าอยู่ในบทที่4ข้อที่1ถึงข้อ24พอพวกยิวกลับมาสร้าง วิหาร ศัตรูนะครับของยูดาห์และเบนจามินได้ยินข้อที่1เขาก็มาทำที แซงพูดว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมในการสร้าง นะครับแต่พวกยิวเขาก็บอกว่าพวกท่านไม่มีส่วนในพระวิหารเพราะคนเหล่านั้นเป็นคนต่างชาติ ที่เขาอ้างว่าเขาเองมานมัสการพระเจ้า เขานมัสการและพระเจ้าและถวายเครื่องบูชาด้วยคนเหล่านั้นเป็นคนต่างชาติที่ สมัยกษัตริย์อัสซีเรีย ได้กวาดต้อนเขาทำลายอิสราเอลภาคฝ่ายเหนือและกวาดต้อนชนชาติอื่นมาอาศัยอยู่ แทน นะที่ แล้วพวกคนเหล่านั้น ถวายเครื่องบูชาแด่พระยาเวห์ด้วยและถวายเครื่องบูชาเผาแด่พระของเขาด้วย เขา มีพระ มากมายที่ถวายและเชื่อ คนเหล่านี้เนี่ย พยายามเข้ามา เพื่อที่จะมีส่วนกับพวกยิว แต่พวกยิวบอกว่าทำไมครับพวกยิวไม่ยอมให้กับพวกเขาในปัจจุบันนี้ในคริสตจักรของเรา มีหลายคน ที่ พูด เสแสร้งที่คิดว่าตัวเอง นะครับ เป็นคริสเตียน แต่เขาเองยังนับถือ นมัสการพระเจ้าด้วยแล้วเขายังมีการนมัสการพระอื่น ซ่อน ไว้ที่บ้านของเขาหรือในชีวิตของเขา คนเหล่านี้นี่ครับ หรือคริสเตียน บางคนนะครับเป็นเหมือนอย่างพวก คนต่างชาติเหล่านั้นแต่เจตนาของเขาไม่ใช่เพื่อมาช่วยกันสร้าง ถ้าเราสังเกตอยู่ในข้อที่1ข้อที่4กับข้อที่5บอกว่า ศัตรูเหล่านี้เนี่ยเมื่อเขาได้ยินเขาเองก็ทำให้ประชาชนท้อถอย ทำให้ประชาชนกลัวและขัดขวางและในที่สุดเขาก็หยุด คนยิวให้สร้างวิหาร แต่ว่านั่นเป็นการหยุดเพียงชั่วคราว ในการสร้างคริสตจักร หรือในการรับใช้ในชีวิตของพวกเราถ้าเราเองคิดนำไปใช้ เป็นเรื่องปกติที่เราเองบางครั้งอาจจะต้องเผชิญกับอุปสรรคปัญหา หรือเผชิญกับศัตรูที่เป็นผู้ที่ขัดขวางเรา ในการที่จะรับใช้พระเจ้าหรือ ในการที่เราเองจะสร้างคริสตจักรของพระเจ้า ศัตรูนี้มีกลยุทธ์ที่ศัตรูใช้เนี่ยคือทำให้เราท้อถอย นะอยากจะเลิกรับใช้ กลยุทธ์ที่สองคือทำให้เรากลัวบางครั้งเรากลัวว่าเดี๋ยวเราจะตกงานเรากลัวว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายไม่พอหรือเรากลัวอย่างนั้นอย่างนี้ นะ แล้วก็ขัดขวางเรา ฟ้องร้องกล่าวโทษพวกเรา นะ คนเหล่านี้ศัตรูเหล่านี้เนี่ยจุดประสงค์ทำเพื่อ หยุดยั้งทำให้พวกเราไม่สามารถ สร้างคริสตจักรหรือ ทำให้ชีวิตของพวกเราคริสเตียน ไม่อยากที่จะรับใช้พระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยพวกเรา ที่พวกเราเองจะไม่กลัว และให้พวกเรามีจิตใจที่หนักแน่น เข้มแข็งในหัวใจ ที่เราเองจะทำเพื่อพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระองค์ เพราะพระวจนะของพระองค์เป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต